ตู้อาวุธสุดเกลือ เปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ของที่ต้องการ ทำไม rate up ต้องมี สอง อันด้วย ทำไมไม่เหลืออันเดียว แล้วตู้อาวุธเนี่ยควรปรับไหม หรือควรคงความเกลือไว้แบบนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ หลายคนที่มีตัวละคร พร้อมสับแล้วเนี่ย ก็คงอยากได้อาวุธคู่ใจมาใช้เนาะ บางทีแบบได้ดีลุกมาแล้วก็อยากได้ดาบ Wolf Glaive หรือแบบ มีจงลี่แล้วก็อยากได้หอก Staff of Homa มาใช้ คนแล้วเนี่ยครับอยากได้อาวุธในตู้อาวุธกันนะ ผมก็ยังอยากได้ เพราะอาวุธ ห้า ดาวในเกมเนี่ยครับ มันค่อนข้างแรงกว่า สี่ ดาวเยอะมาก แม้ว่าเราจะบอกว่า สี่ ดาวใช้แทนกันได้ สี่ ดาวก็จบคอนเทนต์ได้ แต่อาวุธ ห้า ดาวเนี่ย มันก็คือความแรงอยู่ดีครับ เวลาที่เขาทำ damage หลักแสนโชว์กันเงี้ย หรือว่าบางทีแบบเคลียร์ด่านอะไรไวๆเนี่ยครับ ตู้อาวุธนะครับ ที่เป็นอาวุธที่ดีอ่ะ มันจะทำให้เราสามารถเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆของเกมได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งดีกับคนเล่นนะ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดตู้อาวุธมันเป็นตู้แบบ rate up ปกติก็คือมีอาวุธหน้าตู้หนึ่งอัน เราเปิดเจอได้เลย มันก็โอเคไง แต่ด้วยความที่ตู้อาวุธของเกมปัจจุบันเนี่ยมันมี สอง อันเห็นไหม อย่างตู้ปัจจุบันก็เป็น ดาบ Wolf Gravestone กับ Staff of Homa มันก็ควรจะมีการล็อกไว้บ้างไม่ใช่หรอ คือ ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ Wolf Glaive ไปแล้วเงี้ย อันหน้าได้ Homa อันนี้เราเข้าใจได้ หรือว่าบางทีเราเปิดได้ Homa ไปแล้ว อันต่อไปได้ Wolf Glaive เราเข้าใจได้ แต่ตู้อาวุธที่เป็น rate up เนี่ย มันไม่ควรจะแบบ Wolf Glaive เจ็ดอัน Homa ไม่ออกเลยอย่างงี้ มันก็ดูแบบไม่น่าใช่ตู้ rate up ป่ะ คือ มันประหนึ่งว่ามันแย่เกินไปอะครับ เพราะว่าจะบอกว่ามันหลอกลวงก็ไม่ใช่ขนาดนั้นน่ะ คือเขาก็ไม่ได้หลอกลวงมันมีอยู่ในตู้จริงๆ แต่ด้วยความที่ rate อะมันไม่ได้ fix เหมือนตู้ตัวละครไง ถ้าตู้ตัวละครคือ เฮ้ย เก้าสิบ roll ห้าดาวออกมา ลุ้น ห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ roll การันตีแน่ๆหนึ่งตัวหน้าตู้ แต่พอเป็นตู้อาวุธเนี่ย แทนที่จะมีการันตีหน้าตู้อันเดียวไปเลย มันมีสองอัน แปลว่าถ้าเกิดคุณดวงซวยจริงๆเนี่ย เปิดการันตีเป็นร้อยครั้ง ก็อาจจะไม่ได้ของที่ต้องการแม้แต่ชิ้นเดียวก็ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่นะ เพราะพวกวานต่างประเทศที่ทำคลิป YouTube เนี่ยโชว์กันเยอะเลยว่า เฮ้ย เปิดแทบตายเนี่ย ไม่ออกเลยวะ ออกแต่ของที่ไม่ต้องการ ซึ่งมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นไง ถ้าบอกว่านี่คือวิธีการหาเงินของมิโฮโยะเราก็เข้าใจได้ว่านี่คือวิธีการหาเงิน แต่คุณต้องแยกกันระหว่างสิทธิ์ในการหาเงินของบริษัท กับสิทธิ์ในการเรียกร้องของผู้เล่น แยกกันตรงนี้ก่อนนะ ถ้าบริษัทบอกว่าฉันจะหาเงินอย่างนี้ ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลง พวกเธอต้องเล่นอย่างนี้ เพื่อที่ว่าฉันจะได้เงินอย่างนี้ เขามีสิทธิ์จะทำอย่างนั้นถูกต้อง ไม่ผิดอะไร กับการผู้เล่นก็มีสิทธิ์เรียกร้องว่า เฮ้ย rate มันห่วยเกินไป มันเอาเปรียบเกินไป เราอยากให้มันปรับมาเป็นแบบ สมมุติ อาวุธหน้าตู้มีอันเดียว rate up อันเดียวจบไปเลย ไม่ต้องมีสองอันให้มันวุ่นวาย หรือแบบอะ rate up สองอันเหมือนเดิมก็ได้ แต่ครั้งที่สองเนี่ยขอเลือกได้ไหม ครั้งแรกได้อะไรช่างมันเถอะครั้งสองขอเลือกว่าจะเอาอันไหน อะไรอย่างนี้ เพื่อให้ผู้เล่นที่เติมตังเนี่ยสามารถได้ของหน้าตู้จริงๆ อาวุธหน้าตู้ที่อยากได้จริงๆเนี่ยขอได้ไหม เห็นไหมผมแยกกันเป็นสองอย่างคือ สิทธิ์ในการหาเงิน หรือให้บริการเกมของมิโฮโยเขามีสิทธิ์จะคงไว้อย่างเดิมก็ได้ แต่ผู้เล่นก็มีสิทธิ์ที่จะบอกกับมิโฮโยว่า มึงปรับ ปรับเดี๋ยวนี้มันเกินไป มันเป็นสองสิทธิ์ที่แยกกันเข้าใจตรงนี้ก่อน ทีนี้มันก็จะมีสิทธิ์อย่างที่สามเกิดขึ้นมา ก็คือสิทธิ์ในการเข้าสกัด อะไรว่าสิทธิ์ในการเข้าสกัด คุณจำได้ไหมตอนเรียกร้องให้ปรับจงลี่ตอนแรกๆเลยอะ เฮ้ยจงลี่อ่อนปรับหน่อยสิจะมีคนมาสกัดฟึบจงลี่เก่งแล้วไม่ต้องปรับหรอก เอา ปรับแล้วก็ดีกันทุกคนไม่ใช่หรอ พอมีเรื่องสันพ้องสายฟ้าเรียกร้องให้ปรับจะเคอชิงจะได้เก่งขึ้น ก็จะมีฟึบ เคอชิงเก่งอยู่แล้วสายฟ้าเก่งอยู่แล้วไม่ต้องปรับหรอกคุณต้องเล่นให้เป็นเอง เอา ปรับให้มันดีขึ้นไม่ดีหรอ คราวนี้ก็มาเรียกร้องกันต่อ เฮ้ยเนี่ยตัว rate up อาวุธนะ มันแย่ปรับเถอะ คุณไม่ต้องปรับ ปรับทำไม คุณไม่มีห้าดาวก็ไม่ตายไม่ใช่เหรอ เออ มันก็ใช่ ไม่มีห้าดาวก็ไม่ตาย มีสี่ดาวก็เคลียร์เกมได้ แต่เราก็อยากได้ห้าดาวไง คือเราเติมเงินเพราะเราอยากได้ แต่พอเราเติมเงินแล้วเราไม่ได้เนี่ย เราก็มีสิทธิ์จะถามว่า rate ของคุณอ่ะ มันแย่เกินไปหรือเปล่า วิธีการทำโปรโมชั่นของคุณเนี่ย มันกินเงินเกินไปนะ ปรับได้ไหม นี่คือสิ่งที่เราควรจะเรียกร้องได้ เพราะเราเป็นผู้บริโภค เรามีสิทธิ์ในการเรียกร้องกับผู้ให้บริการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ปรับก็เรื่องของเขา อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่านั่นคือสิทธิ์ของเขาเช่นกัน เฮ้ย คุณพูดงี้ไม่ถูกนะ บางเกมเนี่ยเกลือกว่านี้เขายังเล่นกันได้เลย เกมตระกูล S เกมตระกูล F เนี่ยเกลือกว่าตั้งเยอะ ไม่มีการันตี เปิดไม่ได้ก็เกลือไปเลย หมดเป็นเป็นแสนบางทีก็ไม่ได้ เขายังเล่นกันได้เลย คุณจะมางงแงเป็นเด็กน้อยเพราะเล่นเกมกาชาไปทำไมล่ะ ก็ไม่ได้เล่นเกมพวกนั้นบอกว่าวะ การเอาเกมอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมาโยงว่าเนี่ยมันเป็นมาตรฐานของวงการเกมนะ มันไม่ใช่เลย มันใช้ไม่ได้เลยครับ เราพูดกันถึง Genshin Impact กันอยู่ Genshin Impact เนี่ยเราต้องการอย่างนี้กับเรื่องที่เกิดขึ้นในเกมนี้ การที่คุณไปโยงเกมที่มันเกลือกว่านี้มา เพื่อเจือจางว่าเฮ้ยเนี่ยคนอื่นเขายังทนกันได้เลยกับ rate อันไม่เป็นธรรม rate อันทรมาน rate อันโคตรเกลือเนี่ย คุณทนไม่ได้คุณงองแงว่ะ มันคนละเกมกัน นี่คือประเด็นเลย คุณไม่สามารถเอาเกมอื่นที่เป็นเกมข้างนอกมาเปรียบเทียบได้ว่าเฮ้ยเนี่ย คุณต้องทนนะ เพราะมันมีเกมที่เกิดกว่านี้อยู่ มันไม่ใช่ประเด็นเว้ย มันเป็นการเอาสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องมามาโยงมั่วๆซั่วๆเลยอะ แล้วถ้าถามกลับไปนะว่าทำไมถึงไม่เล่นเกมพวกนั้นน่ะ ก็แง่สิ ก็มันเกลือ เกลือเกินไปก็ไม่เล่นไง คุณไม่เคยเห็นเหรอคนที่แบบว่าเออ เกลือเกินเลิกแล้วไม่เล่นต่อแล้ว โยนหมวกทิ้งแม่ง ไม่เล่นแล้วเว้ย เกลือ มันก็มีไง ไม่เคยเจอหรอคนที่แบบเปิดจนเกลือแล้วเลิกเล่นน่ะเพราะงี้ไงมันทำให้เกมบางเกมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมี rate เกลือคนเล่นอยู่ก็จริงแต่คนที่โมโหมากๆปาหมวกทิ้ง เลิกเล่นมันก็มีไงแล้วนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตู้อาวุธของเกมเกนชินเว้ยถ้าเกิดว่ามันเกลือเกินไปคนมันก็เลิกเล่น ซึ่งเกมที่มีคนเลิกเล่นเยอะนะครับไม่ใช่เรื่องดีเลยยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยเลิกเล่นเกมไหนเยอะๆอ่ะมันยิ่งเป็นสิ่งที่เป็นผลลบกับเกมเองคุณคิดสภาพดูคนอยากจะเล่นเกมนี้เห็นสตรีมเมอร์เห็นยูทูบเบอร์เปิดตู้กาชามาหมดเป็นหมื่นเป็นแสนโอ้โหอาวุธไม่ออกเลยเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย happy จังเลยเกมนี้โคตรเกลือเลยเนี่ยเป็นเกมที่เราควรจะเล่นงี้เหรอไม่ใช่ไม่มีทางเป็นไปได้อะเห็นคนเกลือเราสะใจก็จริงเออผมก็เป็นหลายคนก็เป็นเฮ้ยเห็นสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์เกลือเอ้ยสะใจแต่ถามว่าโดนเข้ากับตัวเองรู้สึกไงบ้างเจ็บใจนะเว้ยแม่งเอ้ย หมดตัวแล้วของไม่ออกเลยนี่เปิดหาสี่ดาวยังไม่ได้ยังรู้สึกแบบปาหมวกอ่ะเออแล้วคนที่เปิดห้าดาวไม่ได้อ่ะคนที่เอาเงินที่มีอ่ะไปเปิดอ่ะเป็นพันเป็นหมื่นอ่ะหรือเป็นแสนอ่ะแล้วไม่ได้อย่างที่ต้องการอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง ดังนั้นครับการเรียกร้องให้ปรับตู้อาวุธเนี่ยไม่ใช่ว่าเรางอแงแต่เรามองว่ามันควรจะดีได้กว่านี้ ทุกครั้งถ้าเกิดค่ายเกมฟังเสียงเราเขาจะปรับให้มันดีขึ้นเพื่อผู้เล่นของเขาถ้าผู้เล่นเรียกร้องกันเยอะเพียงพอบอกเขาว่านี่เราไม่โอเคตรงนี้นะปรับได้ไหมแล้วเขาฟังก็ happy ทั้งสองฝ่ายอะ you ขอนี้มาเราทำให้อาจจะแบบปรับให้มันยังมีความเกลือนิดหน่อยแต่ก็ปรับให้นะมันก็ดีกับทั้งสองฝ่ายไง แต่ถ้าเกิดว่าเขาเราบอกไปแล้วเขาไม่ฟังเลย ก็ง่ายๆครับเราก็ไม่เปิดตู้อาวุธเราต้องทำใจอ่ะโอเคตู้อาวุธเกลือเกลือนักก็ไม่เปิดเราเปิดตู้ตัวละครซึ่งหลายคนก็เป็นแบบนี้ถูกป่ะเออรู้ว่าอันนี้เกลือก็ไม่เปิดไปเปิดตู้ตัวละครหาตัวละครอวยดีกว่าสบายใจกว่า สุดท้ายมันก็อยู่ที่พวกเรานะครับว่าจะส่งเสียงเรียกร้องดังพอหรือเปล่าถ้าเสียงเรียกร้องดังพอจนไปถึงหูของ ฝ่ายบริหารจัดการของมิโฮโยเนี่ยมันก็ได้ปรับครับ มีกี่ครั้งแล้วล่ะที่เสียงเราทำได้จงลี่หนึ่งทีและเรซินอะปรับจากหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบเผื่อใครไม่ทันเมื่อก่อนเรซินมัน cap ที่หนึ่งร้อยยี่สิบมันปรับหนึ่งร้อยหกสิบก็ยังดีขึ้นมาหน่อยตู้ Battle Pass ครับเพิ่มเรซินให้เห็นไหม ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันคือ feedback ของเรามันคือสิ่งที่เราส่งไปยังทีมงานของมิโฮโยและเขารับฟัง ถ้าเขารับฟังเรา happy ทั้งสองฝ่าย ถ้าเกิดเสียงเราดังพอเขาก็ปรับให้แต่บางอย่างที่ขอบางทีเขาไม่ปรับนะเช่นแบบขอแอมเบอร์เทพเป็นตัวละครเหมือนเป็นห้าดาวได้ไหมเขาก็ไม่ปรับให้นะเพราะเสียงมันเบาไง แต่ถ้าเกิดอันไหนที่แบบคนเรียกร้องเยอะเสียงดังเดี๋ยวเขาก็ต้องปรับเพราะเขารู้ดีว่าในโลกของวงการเกมครับเกมมันมีให้เล่นอีกเยอะแยะมากมายมหาศาลเกนชินปังแค่ปีนี้ปีถัดไปปีต่อหน้าอาจจะไม่ปังก็ได้ทางที่ดีที่สุดคือรักษาความสัมพันธ์กับผู้เล่นเอาไว้ให้ผู้เล่นเนี่ยรักในตัวเกมอยู่กับเกมนานๆเขาจะได้ทำเกมขายได้นานๆนี่คือสิ่งที่เขาคิด อะไรที่มันขัดใจผู้เล่นเกินไปเขาไม่อยากทำหรอก เออ ดังนั้นสุดท้ายอยู่ที่เสียงของเราครับ ถ้าเกิดว่าการปรับตู้อาวุธเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆ เสียงของเราดังเพียงพอ มีการเรียกร้องไม่เพียงพอ เชื่อเถอะ ยังไงเขาก็ปรับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ายังไงกับเรื่องนี้บ้าง ตู้อาวุธควรปรับไหม หรือควรจะเกลือต่อไปเพื่อให้มันเป็นความเกลือประจำเกม มา discuss กัน มาพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาอ่านและจะมาเข้ามาตอบสำหรับวันนี้ครับปาละขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการคุยเล่นเกนชิน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย